วันนี้ผมจะสาธิตวิธีการออกกำลังกายที่จะช่วยทำให้ปอดมีการขยายตัวได้มากขึ้นครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์เอียวศิลป์พานิช Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณนะครับณตอนนี้นะครับก็คือเป็นช่วงปลายเดือนตุลาหกสี่นะครับเป็นช่วงที่มีคนติดเชื้อโควิดเป็นจำนวนมากนะครับหลายๆรายเนี่ยหลังจากที่หายจากการเจ็บป่วยแล้วแต่รู้สึกว่ายังมีอาการ เ, เจ็บแน่นหน้าอกหายใจเข้า ออกได้ไม่สุดนะครับผมเลยมีความรู้สึกว่าหายใจแล้วมันไม่อิ่มนะครับผมทีนี้นอกจากการออกกำลังกายทั่วๆไปที่หาที่ ทางโรงพยาบาลสอนมาก็จะมีวิธีการหายใจเข้าท้องปองนะครับกับใช้ วิธีการดูดไอตัวเครื่องมือออกกำลังกายปอดนะครับที่เป็นลูกบอลเรียกว่า incentive spirometer นะครับผมก็สามารถที่จะใช้ได้ทีนี้มีท่าออกกำลังกายที่ผมจะพานำเสนอในวันนี้นะครับซึ่งท่าออกกำลังกายอันนี้เนี่ยมันจะนอกจากที่ช่วยทำให้ตัวปอดมันขยายตัวได้ดีเนี่ยนะครับก็จะทำให้มีการยืดตัวของตรงบริเวณ ตรงบริเวณตรงช่วงคอแล้วก็หลังท่อนบนนะครับทำให้เมื่อตัวกระดูกสันหลังท่อนบนเนี่ยนะครับช่วงบนของเราเนี่ยมีการยืดขยายออกเนี่ยนะครับอ่าในอันนี้คือกระดูกสันหลังของเรานะครับพอมันยืดออกมาปุ๊บเนี่ยพวกเส้นประสาทต่างๆพวกเส้นประสาทสีเหลืองเนี่ยนะครับผมมันก็จะได้รับการยืดนะครับ อา อาการจากการที่มันถูกกดนะครับแล้วก็เป็นการกระตุ้นนะครับพวกระบบประสาทอัตโนมัติต่างๆที่ อยู่ในในตรงบริเวณปอดเนี่ยนะครับให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมออกกำลังกายที่ช่วยในการเปิดปอดนะครับผมอันดับแรกเป็นท่าเตรียมนะครับก็คือยืนนะครับผมอยู่ห่างจากขอบโต๊ะนะครับผมประมาณสักหนึ่งช่วงแขนนะครับผมหนึ่งช่วงแขนครึ่งสิครับหนึ่งช่วงแขนครึ่งแล้วก็เอามือแตะที่โต๊ะนะครับผม อยู่ในท่าแบบ โค้งนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆลดระดับตัวลงไปนะครับผม ให้แขนลำตัวนะครับอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ ท่านี้จะรู้สึกว่าตึงที่ต้นขานะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าตึงที่ บริเวณตรงบริเวณหลังท่อนบนแล้วก็สะบักด้วยนะครับผม ค้างเอาไว้นะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะครับหรือจะใช้วิธีการหายใจเข้า แล้วก็ออกลึกๆนะครับผมประมาณสักสิบครั้งครับ โอเคเมื่อเราหายใจครบนะครับเข้าออกลึกๆครบสิบครั้งแล้วเนี่ยมันก็จะได้เวลาประมาณสักสามสิบวินาที พอดีนะครับผมแล้วเราก็ค่อยๆ ขึ้นมาครับผม โอเค คุณเบนรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
โอเคค่ะรู้สึกว่าโดนยืดตั้งแต่ช่วงหลังบนหลังล่างแล้วก็มีช่วงแขนด้วยค่ะ
โอเค ก็คือจะรู้สึกว่าตรงกระดูกสันหลังเนี่ยทั้งตรงบริเวณตรงคอแล้วก็ตรงหลังเนี่ยได้รับการยืดทั้งหมดนะครับ
ก็ด้วยหายใจได้ลึกขึ้น
อ่ารู้สึกว่ามันจะโล่งขึ้นเนาะโอเค อ่าเดี๋ยวเราทำใหม่นะครับ อันนี้ท่าเตรียมอ่าเอามือแตะที่บริเวณตรง บนโต๊ะครับผมเสร็จแล้วก็ค่อยๆโค้งลง ก้มตัวลงไป ค้างไว้นะครับผมประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที ตอนนี้รู้สึกตรงไหนที่มันรู้สึกตึงแล้วครับผมแล้วรู้สึกถูกยืดเยอะเป็นพิเศษ
เอ่อหลังล่างแล้วก็ช่วง hamstring ขาด้านหลังอะค่ะ
ตรงขานะครับตรงต้นขาแล้วก็หลังล่าง
ใช่ ใช่
ทีนี้ กรณีที่รู้สึกว่ามันตึงตรงบริเวณต้นขาเยอะเกินไปนะครับก็จะใช้วิธีการสควอตนะครับผมก็คือย่อเข่าลงนิดนึง อันนี้นะครับถ้าลักษณะแบบนี้จะช่วยในการที่จะยืดเฉพาะตรงบริเวณหลังส่วนบนอย่างเดียวนะครับผมก็จะรู้สึกว่าตรง หลังบนนะครับสะบักแล้วก็แขนเนี่ยได้รับการยืดนะครับแล้วก็มันก็จะไปลดแรงตึงที่บริเวณหลัง หลังล่างนะครับแล้วต้นขาออกไป นะครับก็อันนี้ก็จะเน้นส่วนบนแต่ในกรณีคนถ้าเราจะเน้นแบบว่าทำท่าเดียวยืดทั้งหมดนะครับผมก็คือเหยียดเข่าออกครับผมเหยียดเข่าก็คืออยู่ในลักษณะเหยียดเข่าแล้วก็ยืดลงไป อันนี้เราก็จะยืดได้ทั้งตัวทั้งหลังบนแล้วก็หลังล่างเลยนะครับผม คือเรียกว่าท่าเดียวนะครับสามารถที่จะใช้ในการช่วย เพิ่มปริมาตรปอดนะครับทำ chest mobilize หรือเป็นการเคลื่อนไหวขยับตัวปอดให้ ได้รับออกซิเจนได้ดีขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องช่วยเรื่องอาการปวดหลังไปในตัวด้วยครับผม เห็นไหมครับท่านี้เนี่ยไม่ยากเลยนะครับผมเป็นท่าทำง่ายๆเลยนะครับโดยขณะที่เรายืดนะครับก็คือจะต้องหายใจเข้าออกลึกๆนะครับเป็น จำนวนสิบครั้งนะครับคือหนึ่งเซตนะครับทำครั้งนั้นเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ เซตนะครับผมวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับก็สามารถที่จะช่วยให้มีส่วนช่วยในการที่ทำให้ปอดขยายนะครับยืดบริเวณตรงบริเวณกระดูกสันหลังช่วงทรวงอกนะครับแล้วก็แถมได้ยืดกระดูกสันหลังล่างได้ด้วยนะครับแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อส่วนของแฮมสตริงเรียกว่าท่าเดียวเนี่ยนะครับช่วยได้หลายระบบเลยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ส่งให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วอย่าลืม subscribe ด้วยครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อๆไปครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์เอียวสินพานิชแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์เพื่อคุณภาพชีวิตครับ